สวัสดีครับ ผมนายสมพรจ้าเอ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สิบนะครับของบ้านร่องศรีดอนมูลครับ หนึ่งในคณะกรรมการการบริหารจัดการขยะของหมู่บ้านนะครับ คณะกรรมการจะประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานนะครับและก็จะมีคณะกรรมการร่วมอยู่ จำนวนสิบคนนะครับครับก็จะมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็มีประธานอสม และมีกรรมการของกลุ่มแม่บ้านเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับ ทั้งหมดก็จะมีจำนวนสิบคนนะครับ คณะกรรมการนี่จะมาจากในการ ในการผ่านการประชาคมของหมู่บ้านนะครับ การตั้งกลุ่มครั้งแรกเขาก็ได้รับ การสนับสนุนจากทางเทศบาลนะครับเป็นจำนวนเงินอยู่ สองหมื่น บาทนะครับเพื่อให้มาบริหารจัดการขยะในหมู่บ้าน ครั้งแรกตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมานะครับ และเมื่อได้ ประชาคมในหมู่บ้านแต่งตั้งคณะกรรมการชุดทำงานมาแล้ว ทางคณะกรรมการก็มีการดำเนินการ ประชุมกันว่าเขาจะบริหารอย่างไรหรือว่าจัดซื้อจัดจ้าง และงบจำนวนที่จำกัดมาทางเทศบาลเป็นอุดหนุนมา สองหมื่น บาทนี่ตามวัตถุประสงค์ ตามที่ทางเทศบาลเป็นอุดหนุนมาครับ วิธีการจัดคัดแยกขยะ ทางคณะกรรมการ ทั้งสิบคน ประชุมตกลงกัน ในวันประชาคมว่า เขาจะ จัดจ้างคนเก็บ และคัดแยกขยะจำนวนสองคน การจัดเก็บขยะมาแล้วก็ต้องมีการคัดแยกขยะทางคณะกรรมการทั้งหมด และคนจัดเก็บขยะมาสร้างความเข้าใจและมารวมมารวมกันคัดแยกให้เป็นกิจลักษณะให้ถูกต้อง ว่า ขยะแต่ละอย่างนี่แยกออกมา อันไหนที่ขยะที่ขายได้หรือว่าขยะที่ขายบ่ได้ ขยะเปียกขยะอินทรีย์ในตามที่ตกลงในมติ ในที่ผ่านการประชาคม ขยะอินทรีย์คือขยะขยะเปียก ทางคณะกรรมการจะบเก็บครับจะให้ชาวบ้านเนี่ย ดำเนินการจัดการขยะเปียกเองด้วยการหนึ่งถ้าไผ่มีเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ก็จะเอาฮื้อหมูเห็ดเป็ดไก่กินที่บ้าน หรือว่าถ้าบ่มีก็จะเอาไป เอาไปเท ใกล้ต้นไม้ เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ หรือว่าขุดหลุม ขุดหลุมน้อยๆทั้งหลังบ้านหรือว่าก็เอาไปเทไว้นะครับซึมผ่านลงดินไปนะครับ ขยะที่เขาคัดแยก เป็นสัดส่วนแล้ว ทางคณะกรรมการก็จะ ที่ขายได้ก็จะ นำไปขายนะครับที่ทาง ทางลงรับซื้อของเก่านะครับขยะอันตราย อย่างเช่นว่าหลอดไฟและถ่านไฟฉายนะครับและทาง หน่วยงานทางเทศบาล จะดำเนินการมาเก็บ ในหมู่บ้านนะครับก็เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยร่วมกัน จัดเก็บคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางคือในครัวเรือนให้มันสะอาด และมาให้ทางคณะกรรมการจัดเก็บนะครับเพื่อว่า จะลดลดขยะในหมู่บ้านให้มันเหลือน้อยลง หาอุปสรรคว่า ทาง พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเนี่ยยังบอกพอเข้าใจ อย่างขยะอาจจะมีขยะเปียก ที่ติดมานะครับขยะที่สกปรกนะครับ ทางคณะกรรมการก็มีการมีการประชาสัมพันธ์และก็แจ้ง ในครั้งที่สองครั้งที่สามการจัดเก็บขยะก็ดีขึ้นนะครับขยะ ก็สะอาดขึ้นเป็นถุงพลาสติกก็มีการล้างทำความสะอาด เมื่อมีกลิ่นหรือว่าคราบสกปรกติดเหลือน้อยลง และพร้อมที่ว่า เอาไปขายเป็นขยะรีไซเคิลได้ครับคณะกรรมการดำเนินการจัดการบริหารง่ายขึ้นนะครับ ถ้าถ้าจะเข้มแข็ง ก็ต้องเริ่มต้นที่ มีผู้นำที่เข้มแข็งคณะกรรมการ เข้มแข็ง คนในชุมชนเขาเข้มแข็งและให้ความร่วมไม้ร่วมมือหมู่บ้านของเขามันก็จะทำง่ายขึ้น ถ้าเขา ช่วยกัน แบบ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันมันการจัดเก็บขยะมันก็จะยั่งยืนมีผลยาวนาน และคงจะเป็นตัวอย่างเพื่อแก่กลุ่มต่างๆมันจะเป็นการที่ว่าแก้ไขได้ระยะยาวและยั่งยืนนะครับ
มันแบบแบบได้เผามันเพราะว่าคน เป็นพยาธิเพิ่นเดือดร้อนกัน
เจ้าเพราะว่าเขามีขยะหลายประเภทเจ้าเอ่อมีพลาสติกมีกล่องโฟมมีกล่องนมมีเอ่อ ขยะอันตรายอย่างเฮือเปิ้นหมดอะแล้วก็เขามีขยะแบบว่าที่ขายได้เขาก็เก็บเพื่อเปิ้นเจ้าเพื่อเปิ้นเอาไปขายเอาเงินเข้ากลุ่มในหมู่บ้านเจ้าเงินจะมีเพิ่มพูนขึ้นนักๆเจ้า